ตอนนี้เสร็จจากงานบ้าน เก็บกวาดถ้วยชามน้องเหมียวเรียบร้อยแล้ว ก็ พักสักครู่หนึ่งเนาะ พักสักครู่หนึ่งก็จะหา อาหารว่างฉัน ก็วันนี้เมื่อเช้ามี ได้รับบิณฑบาตมา ได้รับบิณฑบาตมาเป็น ผลไม้นี่ก็เป็น ส้มโอ ส้มโอเพิ่งแกะเมื่อกี้เนี่ยนะแกะแล้วนะ แกะแล้วเดี๋ยวก็จะฉัน อันนี้เป็น แอปเปิลเดิมวันนี้ยังไม่ฉัน <laughs> อันนี้เป็น เรียกอะไรนะ เรียกว่าอะไรจำไม่ได้แล้ว <laughs> มอกอะไรมา ตอนนี้ที่จะฉันคือ อันนี้ครับทับทิม ก็เดี๋ยวจะ ปลอกทับทิมฉัน ด้วยวิธีของหลวงปู่ ปู่ก็มันจะมีทับทิมจะมีทั้งขั้วหัวขั้วนะกับทางก้น แต่ถ้าปอกทางก้นแล้วมันจะปอกง่าย ก็เดี๋ยวจะแนะนำวิธีของหลวงปู่นะไม่ใช่วิธี ของผู้ใดนะมีมีดมาหนึ่งเล่มก็ปาดเลยครับ ปาดตรงนี้ให้ออกไป ให้เป็นช่อง ก็จะเห็นเนื้อ เห็น เมล็ด เห็นเม็ดมาเลยนี่ครับเริ่มมองแล้วแล้วก็ใช้มีดกรีดลงมาเป็น กลีบๆนี้ครับ หลังจากนั้นก็ใช้มือนี่เลย มือแกะออกมา เขาจะออกมาเป็นง่ายๆครับเป็นกลีบนี้ กลีบ เปลือกจะร่อนออกมาง่ายๆครับ แล้วมาเป็นกลีบๆ ถ้า ผู้ใดทำ รับแกะรับประทานอาจจะมีวิธีอื่นก็ได้นะ แต่นี่เป็นวิธีของหลวงปู่ หลวงปู่แกะวิธีนี้ เปลือกเราก็ไม่จำเป็นต้องออกหมดนะเอาเฉพาะส่วนที่เราจะ รับประทานก่อนนะ เมล็ดมันก็เนี่ยจะเป็นเนื้อมันนะครับ ทับทิม ก็เดี๋ยวลองชิมดูนะ ชิมเลยบีบอย่างนี้เลยครับไม่ต้องอะไรมากมาย บีบมาปุ๊บ ก็ นำมา รับประทานได้เลย เมล็ดเขาก็จะร่วงบ้างก็เป็นธรรมดาของนี้นะ แล้วก็หยิบเลยครับ รับประทานได้เลยนะ โอ้อร่อยเลย <laughs> ครับ ลองหามาทำดูนะ <laughs> อร่อยนะเนี่ย สุดยอดเลยสุดยอดเลยครับ เดี๋ยว ส้มโอสักชิ้นหนึ่งนะส้มโอ <laughs> ส้มโอสักชิ้นหนึ่งนะชิ้นใหญ่ๆเลย ชิ้นเดียวไม่พอแล้ว <laughs> ต้องขออีกชิ้นหนึ่งครับอร่อยอร่อยอร่อย รสชาติดีฮะ ที่ว่าอยากชิ้นเดียวขออีกชิ้นหนึ่งอร่อย อร่อยจริงครับ อร่อยมากเลยไม่ต้องมีเครื่องปรุงไม่ต้องมีเครื่องน้ำจิ้มอะไรแล้วอร่อยจริงขออีกชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่ง อือหือ หน่วยนี้เหมือนกันครับ นี่ก็ปรับแล้วครับ เรียกอะไร เหมือนกระทกลกนะฮะ ที่ปามาครับ อันนี้ เดี๋ยวใช้ช้อนต้องใช้ช้อนตักเอา ต้องใช้ช้อนตักแทน เขาก็ ขอนำภาพคลิปนี้ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกัน ขออนุโมทนากับคณะทาสาธชนที่ได้ใส่บาตรผลไม้มา ถวายหลวงปู่ให้หลวงปู่ได้ฉันแล้วก็ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลายจงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญความสุขกายสุขใจสมปรารถนาทุกการทุกคนทุกท่านเทอญ